ถ้าเห็นเนาะไม่อยากให้น้องรีแบบเมนเยอะเนาะเพราะว่าเราก็กำลังจะ กำลังจะผ่านแล้วนะกำลังจะใกล้เรามาเป็นบางครั้ง มาเหมือนกับเขาเหงาเขาก็ขึ้นมาเล่นกับเราอะแต่ถ้าเขาแบบเขาสนุกอยู่ข้างล่างเขาถึงก็มีธุระ โอ้ย เหมือนกันเลยค่ะยายหวีเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ไม่เป็น มีน่าจะมีมีกฎมีระเบียบเหมือนกันนะขอโทษนะขออนุญาตถามเขาเดิน มันนิ่มๆคือสิบ่เสียง แม่เป็นยังไงแม่หน้าตา ตอนนี้พี่เดือนน้ำรั่วตอนนี้นะน้ำเนี่ย คุณพ่ออินคำอยู่กับเราด้วยค่ะคุณพ่ออินคำก็อยู่กับ ก็สวัสดีทักทายคุณกัญญา ขอบคุณนะคะยังคิดถึงทุกยังคิดถึงยังคิดถึงทุกคนทุกท่านเนาะ ตานะคะ สวัสดีค่ะคุณกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์มดแดงค่ะสวัสดีจ้า เป็นกำลังใจจ้าเป็นกำลังใจให้ น่ารักกับน้องคนนั้นนะ ก็ก็เลยขอบคุณก็เลยคุยกันเนาะก็แนะนำแต่เราไม่รู้หรอกว่า ยังไงอะไรดี
เยอะกว่าหูเยอะกว่าหนา
เจริญอาหาร เมื่อเช้านี้ตื่นสาย ยายตื่นสายสงสัยอากาศดีแกนอนเก้าโมงยังไม่ตื่นเลยแต่ก็เลยก็ ขอตัวไปมั่งขอตัวไปพักผ่อนมั่งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาพูดคุยกัน พูดคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆเนาะ งานหลักๆคืองานทำคลิป สวัสดีค่ะพิยดาก็สวัสดี คุณพิยดาก็สวัสดีค่ะคุณปณิตนะคะ ยาบีก็สวัสดีทักทายนะคะคุณสิริสวัสดีตามหาเวลาค่ะเช่นกันนะคะ ตามหาเวลาเช่นกัน เปิดบ้านกี่โมงคะนี่ เข้าใจเลยเพราะว่าอ่ามีเดินมีเพื่อนอยู่สามสี่ท่านทำไปด้วยขายของไปด้วยก็เหมือนแบบคุณลุงก้อนนี่แหละ ไม่มีถ้าร้อนๆน่ะจะมาเลยแหละแต่จะช่วงเวลาไหนเท่านั้นแหละ ขึ้นสองรอบสามรอบก็ขึ้น กำลังงามไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย แต่ถ้าปห้าปหกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะพิยดาก็สวัสดี คุณพิยดาก็สวัสดีค่ะคุณปณิตนะคะ ยาบีก็สวัสดีทักทายนะคะคุณสิริสวัสดี เกิดอะไรขึ้นไม่รู้น้องๆไม่เห็นไม่เห็นคอมเมนต์เนาะไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นอะไรเลย เข้าเข้าที่เข้าทางยังพัฒนา อือฮึ คุณพ่ออินคำเสงานางงามก็บอกสวัสดี คุณ คุณกิน ง่ายอยู่ง่ายค่ะคุณกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ วันนี้ดวงตาเดินไม่ขึ้นเลย ขึ้นขึ้นเห็นอยู่หนึ่งดวงตาเนาะ จุดประสองจ้า ถ้าคุณยายไม่ได้ขึ้นไลฟ์คุณยายก็ทำคลิปถ้าอยู่บ้านก็จะเป็นสาขาแล้วถ้าออกไปสวนก็จะทำสวน บางทีลืมวางไงลืมวางระบบลืมวางระบบไม่รู้เขา จริงๆ อยู่ทางไหนเนาะอยู่ทางไหนเนาะ เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่บ้านโคกนกอยู่อำเภอสุวรรณค่ะ เอาค่ะขอตัวแป๊บนึง ได้อะไรทานคะพ่อเอกคำได้ทานได้อะไรทานค่ะตอนเย็นๆวันนี้กินเอ่อ เอา เอามาสกีดคอเราก็ตื่นแล้วด้วยนะ บ้านก็ตอนเช้าก็ฝนตก สายๆมาก็อากาศร้อน ย่างแบบไม่นานเนาะ ชอบทานเหมือนกัน ค่ะอย่างนั้นถ้ามีไข่เยอะๆนะ วันนี้ไอ้นั่งยูกิพอมาเล่นได้ไหมจะบุกแบบนี้ เขาเป็นอะไรของเขาอะ สะกิดอยู่เลย อีกท่านหนึ่งก็มานานแล้วแหละแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นผู้ชายค่ะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปบ้านเพื่อนแต่เพื่อนก็ผ่านแล้วแหละเพื่อนผ่านแล้ว ก็ เลยไม่อยากจะให้น้องเขา แต่จะตีมือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบอะไรสไตล์ไหน แต่ก็ เนาะ ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะไปเรื่อยปังๆค่ะขอให้ปังๆนะคะ ก็เข้าไปคุยแป๊บๆแล้วก็ ขอตัวหลับแล้วมันจะสามทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มนี้เราก็เริ่มหนังตาปลือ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 กันบอกว่าอะไรก็ได้ แต่ก็เลยอ่ะทอดปลานิลซะ กับสลัดถั่ว ที่เหลือนั่นแหละ มันไปเขียดทั้งหลายไง
กินเขากินเขาก็บ่เขียด
น้อยนาน้อยนาไม่ใช่เขียดเรียกน้อยนา
น้อยนานเนาะ
ดี
เยอะกว่าหูเยอะกว่านะตลอด
บางทีหลานหลานสองคนถ้ามาอยู่กับเดือนเสาร์อาทิตย์นะอุ้ย หัวจะปวด แต่ก็ไม่กล้าบ่นเขาหรอกเพราะว่าไม่ได้ค่อยสนทนาเยอะเนาะ มา ก็มีทุกเพื่อนๆทุกท่านก็มีภารกิจ ทำที่ต้องทำ ไม่กล้าเอาอัน หัวปลาให้มันกิน เพราะมันยังเล็กอยู่ บ้านเดือนเดอร์เปิดบ้านอีกแล้วค่ะ เขาเป็นอะไรใหญ่
ฮะ
คาดว่าวันนี้น่าจะหลับ ไม่เจอแล้วเปิดแอร์เห็นแล้ว เราต้องไปหา
บ้าน บ้านเขาเคยอยู่
ใจใจใจตรงกันเลยนะเนี่ยใจตรงกันมันใจเดียวกันนะเนี่ยมาบ้านเดือนเนี่ย เกี่ยวก้อยกันมาเลยเหรอคะ ขอบ
ที่เขา
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณดวงตานะคะ เขาให้กินนั่งกับกินนิดเดียว ก็มีเพื่อนเข้ามาก็ดีกว่าดีกว่าไม่มีเนาะก็ ดีใจค่ะดี มันเป็นเพจเนาะเพจนี้เห็นพี่อีกท่านหนึ่งบอกว่า เพจก็ตามหาเวลานี้ก็เป็น วันนี้เข้าไป ไปเล่นกับเพื่อน ประมาณสี่โมง ไปกดเมนต์แล้ว อ๋อ ค่ะท่านก็บอกอยู่ในสถานะเดียวกัน <laughs> อยู่ในสถานะเดียวกันค่ะสถาน ไปไปบางบ้านเพื่อนร้องเพลงเพราะเพราะ ไม่ผ่านหรือจะหยุดเล่นหรือว่าจะยังไงแต่ก็อยาก อยากอยากให้อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ไปห้องนู้นไม่ได้ บ้านเดือนก็ไม่ค่อยจะสว่างหรอกมืดๆคุณสาสั่งตีกันตอนเย็นค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนอกห้องเช่นกันค่ะ บ้านบ้านอีกท่านหนึ่งอ่ะบ้านพี่สาวอีกท่านหนึ่งที่เดือนยังเข้าไม่เจอเลย ตอนนี้ก็เป็นเทาๆอยู่ค่ะเป็นเทาๆหลายท่านก็จะจะจะเหมือนกันกับเดือนเป็นเทา
มันนงบ่
หมดน้อยหนา น้อยหนา